ตัวนี้เรากำลังใช้โหมด cruise mode นะครับ ล็อกความเร็ว นี่ล็อกความเร็วไว้ที่ หกสิบ นะครับ ก่อนหน้านี้เราใช้โหมด one pedal นะครับ พอเราเข้าโหมดเนี้ย one pedal จะถูกยกเลิกทันทีครับ การออกจากโหมดนี้ก็คือการแตะเบรกหนึ่งครั้งนะครับ แตะเบาๆก็ได้ครับ มันก็จะหายไปนะครับนะครับ สังเกตสีเขียวๆนั่นคือ cruise mode ครับผม เดี๋ยวผมจะลองเร่งแซงนะครับ เร่งแซงไป cruise mode จะยังอยู่นะครับนะครับ ความเร็วขึ้นไปแล้วครับผม cruise mode ยังอยู่ครับผม มีความเร็วไปที่ แปดสิบ นะครับ เราตั้ง cruise mode ไว้ไว้ที่ หกสิบ เดี๋ยวเราจะกลับเข้าเลนกลางเพื่อใช้ความเร็ว หกสิบ เหมือนเดิม นี่ครับ พอเราปล่อยคันเร่งมันก็จะลดความเร็วเองอัตโนมัตินะครับ ผมจะกลับเข้าเลนกลางโดยใช้ cruise mode ครับผม หกสิบ กิโลเมตร แต่รู้สึกได้เลยครับว่าเวียนหัวมาก เพราะว่าการหน่วงของมัน การหน่วงเวลาเรายกเบรกอะไรครับ หน่วงมาก เวียนหัว แล้วเราจะยกเลิก cruise mode ครับ เหยียบเบรกหนึ่งครั้งครับเบา cruise mode หายไปแล้วครับผม ต่อมาเราประคองคันเร่งเหมือนเดิมครับ การจะกลับเข้าไปสู่ one pedal จะต้องจอดรถก่อนนะครับ ผมพยายามกดหลายรอบแล้ว โหมดแป้นเดียว แต่ว่ามันกลับเข้าไปไม่ได้นะครับ มันไม่ทำงาน มันต้องจอดรถก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปจอดข้างทาง เดี๋ยวจอดข้างทางอ๋อลำบากแล้วตัดหน้ามอเตอร์ไซค์ไปทีหนึ่งซื้อโอเค เดี๋ยวจอดให้สนิทกันนะครับปุ๊บ โอเค เข้าออโต้โฮเปิดโหมด cruise mode โอเค โหมด One Pedal ทำงานแล้วนะครับ สรุปผมว่าผมชินกับโหมดแป้นเดียวมากกว่านะครับ เพราะว่าถ้าไม่เปิดโหมดแป้นเดียวเนี่ยหรือว่า One Pedal เนี่ย ประคองรถเวียนหัวมากนะโอเค